ใครคะ แขกไม่ได้รับเชิญค่ะ
เอาใหม่ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หลังร้าน Leo Toy Store นะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวของที่เราสองคนได้มากัน อันนี้ยังไม่จบนะครับก็มาดูอย่างแรกของนัดก่อนแล้วค่อยของพี่พันธ์นะฮะอย่างแรกเป็น อย่างแรกนะคะเป็นแองจี้โลมนะครับอันนี้นะ ชนะกิจกรรมของพี่ป้อมานะไอจีพี่ป้อเอามาให้
จริงปะจ๊ะ
ใช่ อย่างต่อไปตัวนี้ exclusive มาก ทนะ
อันนี้ของแบรนด์อะไรอ่ะ
แบรนด์โจอี้นะคะเป็นแกะนะครับตัวนี้นะมีชิ้นเดียวในโลกตอนนี้เพราะว่าพี่นุ้ยเพิ่งนำเข้ามายังไม่มีวางจำหน่ายนะคะพี่นุ้ยให้นะมารีวิว มูจะมีพี่พันธุ์ด้วยตัวอะไร
ไม่รู้อ่ะ
เขาให้ถือตอนนั้นเอาไปเลย
ไม่มี
แล้วก็มีเป็นลายเส้นโจอี้ตรงนี้นะคะเห็นไหมเอ่ย
เราคืนเขาไปแล้วอ่ะที่ให้ถืออะ
เอาจริงเหรอ นี่นะครับลายเส้นนี่นะโจอี้นะครับ นี่โอเคชิ้นต่อไป อันนี้นะครับนะเล่นกิจกรรมทั้งหมดที่จะได้นะครับจะเป็นกิจกรรมที่เขาโยนสกุชี่ให้ยูทูบเบอร์แล้วก็ให้ยูทูบเบอร์รับมาก็จะเป็นชิ้นแรกที่ดีเป็น นานินะครับเป็น panda egg นะ baby panda egg ตัวใหญ่มากตอนนี้เขากำลังแจกของกันอยู่นะนี่ก็มีลายเส้นเขียนว่านานิสกุชี่นะครับเห็นไหมเอ่ย นี่นะนี่นะครับ น่ารักมากอันนี้เขาโยนมาแล้วนะก็ได้มานะครับตัวต่อไปอันนี้ตกกับพี่พันธุ์มา
เออ อันเนี้ย
คือจะบอกว่าแบบ ตัวนี้เป็นหัวกะโหลกนะครับมันชื่ออะไรนะ <laughs> เป็นหัวกะโหลกแบรนด์ของ
สนุกสนุก
Toys Box Shop นะครับตัวนี้เขาโยนแล้วเราสองคนจับพร้อมกัน
คือจับอย่างนี้เลยเว้ยอย่างนี้
ปึ๊บจึ๊บอย่างนี้
เออ จับอย่างนี้
แล้วก็บอกยิงฉุบกันบอกยิงฉุบ ชุบชนะมานะฮะแล้วตอนนี้พี่พันธุ์จับพี่พันธุ์ไม่ยอมให้เรารู้พี่พันธุ์จิกทุกคนดูตำหนิมัน
ไม่ใช่เว้ย คือแกก็จิกบ้า แล้วมันก็
บ้าเขาไม่ได้จิกด้านนี้ดูตรงนี้มันทุกคน
การ
โอ้ my god ยังไม่หมดนะฮะยังมีอีกนะ แถวเนี้ย คือแบบ my god แต่เนื้อนิ่มมากเนื้อฟูมากดู เนื้อฟูมาก นี่ชิ้นสุดท้ายแล้วนะฮะชิ้นต่อไปเป็นตัวนี้
กำลังสนุก
อันนี้ซันซันโยนมาแล้วแบบมาลงที่เรา
อันนี้มีแล้ว
ว้าวบันนี่นะคะแบรนด์ Toys Box Shop ทำร่วมกับว้าวโพนี่นะ ว้าวบันนี่มีลายเส้นนะครับ อันนี้เราอยู่กันหลังร้าน Leo Toy เนาะ
ใช่ เราอยู่หลังร้านนะ
แล้วตัวนี้อันนี้พี่ป้อให้นับมารีวิวนะคะเป็น I Love Peach นะนี่ ของ I Blue นะนี่รุ่นเก่าแล้วมากคือแบบสีชมพูมุกนี่ของ I Blue นะครับ นี่นะ ต่อไปเป็น Angel Bunny นะ ตัวนี้น้องโลแกนให้นัดมานะครับ อีเป็นอะไรอี แล้วก็อย่างต่อไปเป็นนี่ เป็น Toys Box Film นะครับ เป็นสกูชี่กล้องโพลารอยด์แบรนด์พี่เฟย์ Toys Box Shop นะครับ นี่ อันนี้พี่พันธ์ได้สีอะไร
ได้สีเขียวเนี่ยแหละ
เหมือนกันใช่ปะเป็นกลิ่น
ใช่ กลิ่นแอปเปิ้ลที่เฟย์บอก
กลิ่นแอปเปิลเขียวนะฮะ นี่ slow มากดู นี่แล้วดูตรงนี้ความ exclusive ของมันดู ตรงนี้เขียนว่า Toys Box Film นะครับ นี่ ดูให้ดู slow มาก ไปเป็นตัวนี้เป็น Happy Birthday Cake นะครับ เป็นของ V Lampo ใช่ปะ
แรมโบ
Rampo นี่นะ นี่เดี๋ยวดูแบบน่ารักมาก มีลายเส้นตรงนี้ มันเป็นลายเส้นปะ ไม่ใช่นี่ มันเขียนไว้เฉยๆว่า Happy Birthday Cake ตรงนี้ เห็นไหม
โอ้โห
โอ้ลมแบบเยอะมาก
โอ้โห slow มากอ่ะ
แต่ลมเยอะมาก ต่อไป ไปดูของพี่พันธุ์กันเลย